My name is Janya Kongthi and Mr. Thirapat Sanan Ua. I'm student Sukhothai Technical College. My invention Electrical Leak Alarm Device. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันยาคงทีและนายธีรพัฒน์สนั่นเอื้อ เป็นนักเรียนของวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยค่ะ สิ่งประดิษฐ์ของดิฉันนะคะก็คืออุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่วค่ะ ที่มาที่ฉันได้จัดทำอุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่วนี้ขึ้นมา ในปัจจุบันได้มีข่าวเกี่ยวกับการเกิดอันตรายจนถึงเสียชีวิตจากการโดนไฟดูด สาเหตุมาจากการที่มีไฟฟ้ารั่วลงสู่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ยกตัวอย่างมีข่าวได้มีการเกิดไฟรั่วลงสู่ตู้น้ำเย็นภายในโรงเรียนทำให้มีเด็กได้รับบาดเจ็บจนถึงเสียชีวิตค่ะ และเมื่อที่ผ่านมาไม่นานนี้ที่เมืองพัทยาได้มีข่าวเกี่ยวกับนักบาสโดนไฟดูดเสียชีวิตจากการที่มีไฟรั่วลงสู่เสาไฟส่องสว่างบริเวณข้างสนามค่ะ กลุ่มดิฉันจึงได้คิดที่จะประดิษฐ์อุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่วนี้ขึ้นมา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับชุมชน สถานศึกษาและหน่วยงานต่างๆค่ะ
ครับวิธีการใช้งานอุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่วนะครับหนึ่งเลยนะครับ ให้นำเครื่องเตือนไฟรั่วไปติดยังส่วนที่เป็นโลหะของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องการเช็คไฟนะครับ นี่ครับติดไว้แบบนี้ครับสองเลยนะครับ เปิดสวิตช์ครับ นี่ครับ สถานะปกตินะครับ ไม่มีไฟรั่วนะครับ ไฟแสดงสถานะจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดมีไฟรั่วเมื่อไหร่ ไฟแสดงสถานะจะขึ้นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีเสียง buzzer เตือนครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ ครับ ส่วนประกอบของอุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่วนะครับหนึ่งเลยครับ หลอดไฟแสดงสถานะปลอดภัยนะครับ สีเขียวนะครับสองหลอดไฟแสดงสถานะที่มีไฟรั่วนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็พร้อมกับ buzzer แจ้งเตือนครับ เป็นเสียง buzzer นะครับ แล้วนี่ก็คือจอ LCD เพื่อแสดงเปอร์เซ็นต์แบตครับ ครับ ต่อไปผมก็จะขออนุญาตสาธิตอุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่วนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่เราเอามาสาธิตนะครับ ก็คือมัลติมิเตอร์นะครับ เพื่อวัดแรงดันว่าแรงดันไฟเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ครับ ต่อไปจะเปิดสวิตช์ครับ นี่ครับ เครื่องเตือนไฟรั่วเมื่อมีไฟรั่วก็จะไฟแสดงสถานะสีแดงก็จะขึ้นนะครับ พร้อมกับมีเสียง buzzer นะครับ แล้วผมจะปรับแรงดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่110ขึ้นไปนะครับ จนถึง200กว่านะครับ นี่ครับ ถึง 230 240 ก็ยังสามารถแจ้งเตือนได้ครับ ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ครับ อุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่วนะครับ ต่างจากอุปกรณ์เช็คไฟอื่นๆยังไงนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นหนึ่งเลยนะครับ มัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์เนี่ยเราต้องใช้ทั้งสายไลน์และนิวตรัลนะครับ จึงจะสามารถวัดไฟได้นะครับ ส่วนอย่างที่สองครับ ไขควงวัดไฟนะครับ ไขควงวัดไฟเนี่ย เราจะเช็คว่ามีไฟรั่วได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อเรานำไขควงวัดไฟไป โดนยางโครงที่เป็นโลหะนะครับ และนำตัวเราเนี่ยนะครับเป็นขั้วลบนะครับ มันถึงจะแสดงได้นะครับว่ามีไฟฟ้าหรือไม่มีนะครับ ส่วนก็มีไขควงวัดไฟอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนั้นจะใช้สนามแม่เหล็กนะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้ตัวคนเพื่อเป็นสื่อเป็นขั้วลบเหมือนกันนะครับ จึงจะสามารถแสดงได้นะครับ ส่วนเครื่องของเราเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ เพียงแค่นำไปติดโครงที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ
อุปกรณ์แจ้งเตือนไฟรั่ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณกรรมการที่รับชมค่ะ
ขอบคุณครับ